ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบีมายค่ะ
เนียค่ะ พวกเรามาจากซีรีส์ Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้ายค่ะ
อ่า
นี่มาเดิน งานไฟปีเป็นไงบ้าง
ก็
เจอผู้เจอคน แน่นไหม
รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
คือแบบมีทั้งหลายคู่หลายศิลปินเนาะ แล้วก็แบบพวกเรามาเจอก็คือ joy มาก แฟนคลับทุกๆคนก็คือร่วมเชียร์ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันคือดีใจมาก
ได้ยินเสียงกรี๊ดแฟนๆเป็นยังไงบ้าง
ได้ยินตกใจก็เลยเอ๊ะ
โอเคโอเค
เขากรี๊ดคู่ด้านหลังหรือเปล่า
อ่ะ
หรือว่าเขาเรากันนะ
อ่ะ
ค่ะ
แล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบรู้สึกว่า
ใช่
เพิ่มแรง ให้เรา
มีกำลังใจ มี energy
อ่ะ
เอาพูดถึงซีรีส์เราครับผม
ซีรีส์เรื่องเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ไปถึงไหนละ
ค่ะตอนนี้ซีรีส์พวกเรานะคะเป็นซีรีส์ Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้ายนะคะ on ถึง EP ที่
สองแล้ว
2 แล้วนะคะ
เดี๋ยวกำลังไป EP ที่ 3ค่ะ
ที่3
เกริ่นหน่อยเกริ่นหน่อยที่สอง EP ที่ผ่านมาเหตุการณ์มันอะไรยังไงบ้าง
เป็นการปูเรื่องค่ะ เป็นการปูเรื่องว่าโอเคความเป็นมายังไง คนนี้มีปมอย่างนี้ คนนั้นมีปมอย่างนี้ ทั้งสี่คนมาเจอกันยังไงค่ะโดยส่วนใหญ่ แต่เริ่มเข้มข้นละ3กับ4แต่อยากบอกเลยว่า4เนี่ย มันนัวมากเลยค่ะ
มาก
4นี่คือเหมือนปลาส้มตำใส่ปลาร้า
ใช
โอ้มาแล้ว
่
ติดรสขมหน่อยๆไหมหรือว่ายังไง
มีนะมีนะ
มีไปปลายค่ะไปปลาย
ไปปลาย
ไปคือมันแซ่บก่อน
แซ่บก่อนแล้วก็ไปขม
แซ่บก่อน
อ่ะมันแซ่บยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
ทุกมุมบ้าน
ทุกมุมเลยค่ะ
เอา บ้าง
ทุกมุมเลยเหรอ
ใช่ เหตุการณ์เกิดขึ้นหลาย ๆ ที่
มันเริ่มต้นยังไงมันเริ่มต้นยังไง
มาเริ่มต้น
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ แต่ว่าเห็นตัวอย่าง
แต่เขาบอกว่าฉ่ำมาก
ก็คือตอนถ่ายกับฉากนี้เป็นไงบ้าง
ใช่
ฉากนี้ใช่ไหมคะที่
ใช่ค่ะ
ฉากที่จะถึงกำลังจะถึงเนี่ย
spoil อ๋อจริงๆฉากเนี้ยเป็นคู่หนึ่ง
ไอ้คู่อีกคู่นึงเขาก็ฉ่ำเขาไม่เคยมาก่อน่
ใช
แล้วคู่เราเป็นยังไง
คู่เรา
ฉ่ำไหม
มีและมีนิดนึงและ
อ่ะ
แต่ฉ่ำ5 6 7 8เนี่ยฉ่ำแน่นอนแต่ของเราเนี่ยแต่ว่าเริ่มกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วค่ะ
อ่ะ
เพราะว่า2 EP ของเราสองคนเนี่ยจะค่อนข้างตีกันเลย
อ่ะ ของที่ผ่านมา feedback ยังไงบ้าง
โอเคนะคะ รู้สึกว่าดีดีแบบทุกคนแบบช่วยกันเทรนแท็กด้วย แล้วก็เห็นชอบบอกว่ากระแสดีด้วย ใช่เปอร์เซ็นต์การก็ดูทุกคนมากขึ้นใช่ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ
มาถึงเรื่องข่าว ว่าซีรีส์เราคือบอกฉาก NC มันฉ่ำขนาดนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้าง
อะไรนะ
เตรียมตัวยังไงบ้างเพราะเราบอก NC มันฉ่ำ
อ๋อ
อะไร
โอเค
พูดหนูไม่ค่อยเท่าไหร่
ใช่ก็เท่าไหร่อยู่นะ <laughs> แต่ว่าเตรียมตัวของพวกเราคือเหมือนเราเล่นซีรีส์เรื่องแรกกันแล้วค่ะ มันจะมีความเขินสูงมากอะไรอย่างเงี้ยพอมาซีรีส์เรื่องสองเริ่มปรับตัว
ใช่
อาจจะมีเวิร์กช็อปบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเรื่อง NC มันก็เวิร์กช็อปไม่ได้
สองได้
ใช้ความเขิน
ใช้มือกล้องเอาเอง
นี่เขินกันเองลดความเขินลดลงมาหรือยัง
มีรถมา
มี รถมาบ้างค่ะแต่ซีรีส์เรื่องแรก
ใช่ ใช่ ใช่
เขาไม่เก่งวันแรกๆแล้ว
คนนี้ต้องถามคนนี้เลยอันนี้
อ่ะยังไงเรา
ก็ยังมีเพลงนิดหน่อยค่ะแต่ไม่เท่ากับเรื่องแรกแล้ว
อ่า อ่า
อ่า
ให้ฝากซีรีส์นิดนึงลูกจะติดตามตอนต่อไปยังไงที่ไหนยังไงได้บ้าง
ค่ะ
ค่ะก็ขอฝากติดตามซีรีส์พวกเราด้วยนะคะ Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้ายนะคะ on ทางช่อง GMM 25 นะคะ ทุกวันพุธเวลา 5 ทุ่มตรงเป็นต้นไปค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ที่แอป oneD แล้วก็ช่อง YouTube K11D House ค่ะ
แต่ว่า
สามารถดู uncut ได้อีกเนาะที่กากาอูลาล่าค่ะ ยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สรุป
ไปลองเก็บภาพก่อนลูก
ใครนะ
ค่ะต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ
ใครอ่ะ
เรียบร้อย
อันนี้
แล้วก็ต่อด้วย
อ๋อโอเค
ปิงค่ะ
อ่ะโอเค
ข้างล่างนะคะหนึ่งสอง
คุณใคร
อ่ะก็มีบ้านหนึ่งนะ